สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำนะคะนี่นะคะยำไส้ตันนะคะ ไส้ตันที่กบได้มาจากร้าน International นะคะ ทุกคน อันนี้เมนูมื้อเย็นของคุณสามีนะคะ เป็นผัดปลากระป๋องนะคะคะน้าปลากระป๋อง ก็คือกบได้ทำการต้มนะคะ ต้มไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน กบต้มจนแบบว่านุ่มดีเลยนะคะ ทุกคนจ๋า มันเยอะกบก็เลยนี่ก็คือไส้ของกบนะคะ นี่กบได้ทำการหั่นนะคะ ทุกคนสไลด์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนในนี้ก็จะมีไส้ตันที่กบได้ทำการสไลด์แล้วนะคะ แล้วก็ผักชีหอมหัวใหญ่นะคะ ทุกคนแล้วนี่กบมีมะเขือเล็ก ลูกจิ๋วของกบนะคะ ที่กบไปตัดมานะคะ มี2ลูกนะคะ ทุกคนจ๋านี่เดี๋ยวลืมปิดเตา เดี๋ยวผักคะน้าก็เละกันพอดีนะทุกคน มื้อเย็นของคุณสามี โอเคค่ะ น้ำยำของกบนะคะ กบได้ทำการเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนมีพริกแดงนะคะ กระเทียมสดแล้วก็กระเทียมดองนะคะ ทุกคนกบก็ทำการปั่นนะคะ ในเครื่องปั่นนะปั่นหยาบนะคะ แล้วข้างในพอปั่นหยาบก็มาผสมนะคะ ผสมกบก็ใช้น้ำอุ่นลงไปนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปผงชูรสน้ำปลานะคะมะนาวนะคะ ทุกคนแล้วก็อะไรอีกอะประมาณนี้ปะผงชูรสน้ำปลามะนาวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปด้วยนะคะกบบอกไปแล้วเนาะมีน้ำอุ่นด้วยนะคะ ผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ก็รสชาติก็เอาที่เราชอบนะคะ ปรุงตามใจของเราได้เลยนะคะ ทุกคนก็ทำไม่ยากนะคะ ก็แค่เอามาผสมกับในนี้นะคะ ทุกคนโอเคเรามาผสมกันเลย นี่เดี๋ยวกบหั่นอันนี้ก่อนนะแล้วกบจะหั่นมะเขือจิ๋วสักหน่อยหนึ่ง2ลูกแปลว่าต้นแรกได้กิน2ลูกนะคะ ต้นแรกอันนี้คือต้นจิ๋วนะทุกคนนี่ต้นจิ๋วดูมะเขือเทศสิน่ากินมาก ต้นจิ๋วนะคะ ทุกคนต้นจิ๋วก็มีอีก แต่กบไม่แน่ใจแต่แบบลูกมันเล็กเนาะหมายถึงว่าต้นมันเล็กแต่ทำไมมันสุกเนาะที่รักคุณสามีมีอาหารอยู่ในป่านะโอเค ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำยำลงไปเลยนะ ใส่หมดไหมอ้วน
นี่อะไร
ยำไส้ตันหนูต้มซะแบบหนูรู้ว่าไอ้เคี้ยวไม่ค่อยได้ ฟันคุณสามีกบไม่ค่อยดีกบก็เลยจะยำกบก็เลยแบบต้มให้มันเปื่อยๆหน่อยอุ้ยน่ากินมากเลยที่รักไม่ต้องใส่หมดหรอกอ้วนเนาะ
ครับ
อ่ะให้คุณสามีชิม มันไม่อันนี้หรอกที่รักมันไม่เหนียวหรอกเพราะว่าหนูต้มชั่วโมงนึงไงเปรี้ยวไหมเคี้ยวได้อยู่ไหมนี่ทุกคนเสร็จแล้วเห็นไหมไม่ยากเลยเนาะอุ้ยน้ำลายกบก็ไหล เพราะว่าอะไรรู้ไหมกบทำไอ้นั่นไงที่รักเอ้ยไม่ใช่ทุกคน กบทำน้ำยำเอาไว้ทำน้ำยำเอาไว้มันก็จะโอเคไงทุกคน มันก็ไม่ยาก อันนี้ก็เป็นมื้อเย็นของเรานะคะยำไส้ตัน ที่เราได้มาจากร้าน International นะคะ นี่ทุกคนเมนูกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็โอเค แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ทุกคนกบขออภัยในการขูดถ้วยนะคะ เพราะว่าอยากได้กระเทียมกับอะไรลงมาให้หมดนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออภัยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกคนยำไส้ตันของกบนะคะอู้น้ำลายไหลน้ำลายไหล มาค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกันค่ะเมนูนี้คุณน้ำนาน่าจะเป็นกินของกินเล่น แล้วก็อาหารของคุณน้ำนาก็คือผัดคะน้าปลากระป๋องนั่นเอง โอเคค่ะ ทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะมาค่ะ ทุกคนมากินยำไส้ตันด้วยกันกับกบค่ะ ที่กบยังไม่ชิมเพราะว่ากบเพิ่งแปรงฟันมา <laughs> เสียวฟันนิดหน่อย โอเคค่ะบ๊ายบายรักทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ